สวัสดีครับ ผมสุนทรเชื้อสิงห์นะครับ สมาชิกผู้นำอุบลศรีสะเกษทีมเกษตรภูเขาไฟ วันนี้มีโอกาสมาที่ แปลงข้าวนาปัง บ้านผักแว่น ตำบลยางขี้นกอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งเป็นแปลงสมาชิกของเราเองนะครับ ก็วันนี้เป็นวันเก็บเกี่ยวนะครับ ก็อยากให้ดูนะครับว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้นะครับ เป็นแปลงของคุณณรงค์ศักดิ์จันทร์สมัยนะครับ ก็คือยูโอนิกน้ำนะครับ ผสมกับปุ๋ยท้องตลาดทั่วไป นะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้ทดลองกับ3096นะครับ ก็เลยใช้ เป็นตัวยูนิคน้ำไปก่อนนะครับ ก็ถือว่า ผลงานออกมาดีมากนะครับ ตัวนี้ ปีที่แล้วได้อยู่ประมาณ4 ตัน 4 ตัน 200 กิโลนะครับ แต่คาดว่า ปีนี้นะครับ 5 ไร่นะครับ ในจำนวน 5 ไร่นะครับ 4 ตัน 2 นะครับ แต่วันนี้คาดการว่าน่าจะถึง 5 ตันกว่านะครับ อันนี้ก็คือเป็นบทสรุปนะครับ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ยูนิไลท์นะครับ ซึ่งใช้ยูนิคผสมกับปุ๋ย ท้องตลาดนะครับ ใส่ไป 2 ครั้งนะครับ ก็อยู่ที่3 กระสอบนะครับ 3 กระสอบ นะครับ 3 กระสอบเป็นชัยนาทนะครับ เป็นพันธุ์ชัยนาทนะครับ เราก็มาดูกันว่าลุ้นกันว่าเราจะได้สักกี่ตันดีนะครับ ส่วนทางใบนะครับก็ ใช้ตัวฟิปเปอร์ป้องกันหนอนและแมลง กับเชื้อรานะครับ ตัวนี้ ก็ถือว่าออกมาดีนะครับ เม็ดสวยมากเลยนะครับ เม็ดสวยเม็ดไม่ดำไม่ด่างเลย ก็ถือว่า เป็นโอกาสดีนะครับ ก็ฝากพี่น้องสมาชิกทุกท่านถ้าท่านสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่ 0807206669 นะครับ